เพชรได้ไม่ได้ในเมื่อตอนนี้หลวงพ่อยอดเพชรกับหัวใครมาไหนเป็นพระอันตรายเว้ยในเมื่อร่องน้ำเงินผายบอดพระเบียดไอ้หนูสู้ไม่ถอยทีมงานโค้ชประทีปวันนี้มาดีสู้แล้วเว้ยสู้แล้วเว้ยแต่จะสู้ได้ไม่ได้ในเมื่อร่องน้ำเงินพายวิ่งขึ้นมาพอหลวงพ่อยอดเพชรพระอันตรายพายแรงแซงมาพายแรงจะแซงได้ตลอดปลอดภัยหรือไม่อันตรายเลยเว้ยลุ้นเลย
เรือเรือดีจากเมืองพิจิตรเจอเรือดีจากคนสุโขทัยเอาแล้วครับเรือดีเทพเหราแชมป์นำโชคอยู่ร่องน้ำแดงร่องน้ำแดงคนพันจะไล่แรงแสงได้ไม่ได้พอหลวงพ่อยอดเพชรไม่ไว้ใจไม่ไว้ใจแต่หนีได้หรือไม่ได้
ระยะสุดท้ายพอหลวงพ่อยอดเพชรยังได้เปรียบอยู่ดูที่ว่าเหลาจะแซงเหลาจะแซงได้ไม่ได้เหลาจะแซงเหลา
จะแซง
เหลา
จะแซง
เหลา
ไม่ไหวแล้ว
โอ้โห เอาเขาแล้ว หลวงพ่อ มา เอาเขาแล้ว รอเทพเหลาเขาให้
กรรมการตัดสินเรือที่ชนะพอหลวงพ่อยอดเพชรเป็นเรือชนะในเที่ยวนี้
แม่ทีมงานเบียร์ขวดตามไม่ทันแล้ว ต่อไปไปดูสุภาพรจ้าพระเครื่องกระทิงแดง จะพบกับพร